เราก็มาดูหน้าตาซูชิกันนะคะ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ DewChatchai Channel นะครับ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ DewChatchai Channel ด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับดิวจะพามา vlog นะครับ สนุกสนุกนะ เกี่ยวกับระยะทางในไม่ใช่ดิ เกี่ยวกับระยะเวลาในการเดินทางไปทำงานที่ออฟฟิศนะครับ ซึ่งดิวจะบอกว่าดิวเป็นคนเสียเวลากับการเดินทางไปออฟฟิศเนี่ยนานมากกับการแวะซื้อขนมแวะซื้อกาแฟแวะซื้อนู่นซื้อนี่อะไรเงี้ยแวะคาเฟ่บ้างแวะร้านนู่นร้านนี้อะไรเงี้ยนะครับซึ่งนิสัยเนี้ยเป็นมาตั้งแต่เด็กๆเลยนะครับคือตอนเด็กๆเวลาจะไปโรงเรียนเนี่ยดิวเสียเวลากับการเดินซื้อขนมซื้ออะไรก่อนถึงโรงเรียนเนี่ยนานมากเลยนะครับทั้งขาไปและขากลับเลยนะ ซึ่งนิสัยนี้ก็ติดมาจนถึงตอนโตนะครับซึ่งตอนนี้นะครับมาทำกิจการของตัวเองนะครับมาทำงานของที่บ้านนี่แหละก็ยังติดนิสัยนี้อยู่นะเดี๋ยวดิวจะพามาดูนะครับว่าดิวแวะกินอะไรแวะซื้ออะไรก่อนถึงออฟฟิศนะครับแล้วมันจะกินเวลานานแค่ไหนนะครับผมไปด้วยกันเลยครับ
มาถึงร้านแรกเลยนะครับ ชื่อว่าร้าน Lao Corner นะครับ ก็จะเป็นคาเฟ่ที่แบบว่าอยู่ในเมืองเนี่ยแหละนะครับ แล้วก็ร้านเนี้ยจะเป็น slow bar อร่อยมากนะครับผม ซึ่งดิวก็จะมาทานร้านนี้เป็นประจำเหมือนกันนะ เป็นร้านที่ค่อนข้างมาบ่อย ครัวซองที่นี่ก็อร่อยมาก เวลาเขาจะเสิร์ฟเราเนี่ยเขาจะเอาไปอบก่อนนะครับ แล้วมันจะกรอบมาก แล้วก็หอมเนย รู้เลยว่าวัตถุดิบอะคือดี แต่ร้านเนี้ยดิวมีประวัตินะ คือเคยมาแล้วลืมจ่ายตังค์นะครับผม แล้วก็แบบแอบเขินๆเนี่ยเวลามาซ้ำก็จะอายพนักงานว่าเอ๊ะเขาจะจำเราได้หรือเปล่านะว่าเราเคยมาเราไม่ได้จ่ายตังค์อย่างเงี้ยครับ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ เพื่อความอยากกินของเรานะครับ ก็แกล้งหลับหูหลับตาไม่รู้ไม่ชี้แล้วก็กินไปครับผม
เรียบร้อยไปแล้วนะครับกับร้านแรกนะครับร้านเราคอร์เนอร์นะเช้าๆแบบนี้ก่อนไปทำงานนะครับต้องดื่มกาแฟต้องกินครัวซองอะไรรองท้องก่อนนะครับผมซึ่งครัวซองร้านนี้อร่อยมากเลยเขาทำเองนะครับแล้วก็ก่อนเขาจะเอามาเสิร์ฟเนี่ยเขาจะเอาไปอุ่นให้เรานะแล้วมันก็จะกรอบมากมันจะแบบ crispy มากๆแล้วก็หอมเนยหอมอะไรเงี้ยคือดูรู้เลยว่าใช้วัตถุดิบในการทำอะอย่างดีเลยนะครับแล้วก็กาแฟที่นี่จะเป็น slow bar นะครับเดี๋ยวร้านต่อไปนะดิวอยากจะกินซูชิแหละแล้วแบบในจังหวัดพิษณุโลกนะครับมันก็จะมีร้านซูชิแบบว่าเขาเรียกอะไรอะพรีเมียมก็มีนะแต่วันนี้ที่จะพาไปชิมเนี่ยคืออยากกินเองแหละมันไม่ใช่ร้านพรีเมียมนะครับเป็นร้านซูชิแบบอ่าไม่ได้แพงอะไรมากนะครับมันจะขายแบบว่าอ่าเก้าชิ้นเท่าไหร่นะเก้าสิบเก้าบาทอะไรประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราไปลองดูเมนูกันนะว่าอันไหนจะน่ากินนะครับซึ่งดิวก็ยังไม่เคยทานร้านนี้เหมือนกันนะเดี๋ยวขอไป ดูกันพร้อมๆกันเลยครับแล้วก็ไปดูเมนูเนาะเดี๋ยวซื้อไปทานที่ออฟฟิศดีกว่า โอ้ย ร้านที่สองแล้วนะครับ ได้มาแล้วนะครับ ซูชินะ ทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หก ชิ้นราคา เก้าสิบ บาทนะครับ เดี๋ยวเอาไปกินที่ออฟฟิศกันนะครับผม ซึ่งอ่า ยังไม่จบแค่นี้นะ ดิวว่ายังไม่พอครับ กาแฟที่กินไปร้านเมื่อกี้นี้มันเป็นกาแฟแบบ slow bar ไงครับ เพราะฉะนั้นน่ะความเข้มความดีดอะไรเงี้ยมันยังไม่แบบปึ๊กขึ้นมาอย่างเงี้ยครับ มันยังไม่แบบถึงใจนึกออกปะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปเติมกาแฟเพิ่มกันอีกดีกว่านะครับผม ซึ่งเดี๋ยวดิวจะพาไปร้านที่แบบลับมากๆร้านเนี้ยนะ แม้กระทั่งคนในพิษณุโลกเองยังไม่รู้เลยว่าเป็นร้านกาแฟ เป็นร้านกาแฟที่ด้านหน้านี่คือดูไม่ออกเลยเป็นร้านกาแฟ แล้วก็ดิวเคยไปมาแล้วครั้งหนึ่งร้านนี้เขาจะขายแต่กาแฟดำนะครับผม หมายความว่าจะมีแต่พวกอเมริกาโน่ long black มีแต่แบบเอสเปรสโซ่อะไรอย่างเงี้ย คือทุกอย่างเป็นกาแฟดำหมดเลย ไม่มีการใส่นม ไม่มีการใส่อะไรเลยนะครับผม ซึ่ง เขาชงได้เข้มดีนะ แล้วก็เดี๋ยวเราไปเติมกาแฟอีกนิดหน่อย แล้วเราค่อยเข้าออฟฟิศไปทานซูชิกันนะครับผม ก็คือกว่าจะถึงร้าน ไม่ใช่ กว่าจะถึงออฟฟิศเนี่ยก็ผ่านไปแล้วประมาณสามร้านเนาะวันนี้เนาะ แต่ปกติก็คือแบบแล้วแต่เลยนะ เดี๋ยวก็แวะปาท่องโก๋บ้างแวะซื้อข้าวต้มบ้างอะไรบ้าง กว่าจะถึงที่ทำงานคือแบบใช้เวลานานมากนะครับผม ซึ่งโอเค ไปกันเลยดีกว่า ก่อนอื่นนะครับ ขึ้นรถมาแล้วขอใช้เจลแอลกอฮอล์ล้างมือก่อน เพราะว่าเมื่อกี้นี้นะครับ ลงไปซื้อซูชิมาเนาะ เราต้องล้างมือให้เรียบร้อยนะครับ สำหรับช่วงโควิดแบบนี้ ได้กาแฟแล้วนะครับร้านนี้นะครับผม ซึ่งไม่มีหลอดให้ก็ตอนดิวถามเขาว่ามีหลอดหรือเปล่าเขาตอบแบบไม่ค่ะ แบบ น่าจะพูดดีกว่านี้นิดนึงนะครับ น่าจะแบบไม่มีค่าอะไรอย่างงี้ก็ได้เนาะ เดี๋ยวเราเข้าออฟฟิศกันดีกว่านะครับ แล้วก็ดิวจะไปทานซูชิให้เรียบร้อยนะครับผม แล้วก็ไปตัดวิดีโอคลิปอันนี้แล้วก็มาอัพให้ทุกคนดูกันเนี่ยแหละครับผม ไปออฟฟิศกันนะครับ เราก็มาดูหน้าตาซูชิกันนะคะ ซูชิเก้าสิบบาท ก็โอเคนะ กินเล่นอย่างเงี้ยเนาะ กินรองท้อง เรียบร้อยแล้วนะครับ ถึงออฟฟิศแล้วนะครับ เหนื่อย เหนื่อยมากบอกเลย เหนื่อยอะไรรู้ไหม เหนื่อยซื้อของ เออกาแฟก็โอเคนะ แต่แบบว่าเออ นิดนึงอะครับ โกรธ งอน เดี๋ยวเรามา ชิมซูชิกันดีกว่านะครับผม เริ่มจากอะไรดี ดูชอบแซลมอน อ่านี่เลยนี่แซลมอนนะครับ ชิมก่อนเลย จุ่มกับน้ำจิ้มนะครับ อืม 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 อร่อย ไม่น่าเชื่อเลยว่า กล่องละเก้าสิบบาทจะแบบอร่อยขนาดนี้ ต่อมานะครับเป็นคำนี้นะ หืม ร้านเนี้ยดูภายนอกแบบไม่น่าเข้าเลย แต่ซูชิอร่อย โอ้ยขึ้นจมูก เขาขายเป็นคำคำละสิบห้าบาทนะครับ แต่ว่าแพ็คอันที่ดิวซื้อมาเนี่ยเซ็ตเนี้ยเก้าสิบบาทแค่นั้นเอง ดิวอะทานข้าวมาจากที่บ้านแล้วนะครับ อันนี้คือกินเล่นกินเอาแบบว่า รองท้องเฉยๆแต่บอกเลยว่าอร่อยมากๆ ไม่อยากจะเชื่อเลยทุกคน เก้าสิบบาททำไมของมันดีอย่างนี้วะ อืม คำสุดท้ายนะครับเป็นปูอัด อืม สรุปว่าซูชิปังมากนะครับ กาแฟก็โอเคนะ อืม สรุปนะครับว่าดิวใช้เวลาแวะสามร้านนะครับ เกือบเกือบหนึ่งชั่วโมงกว่าจะถึงออฟฟิศ แล้วตอนนี้ก็ยังไม่ได้เริ่มทำงานอะไรเลยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวมานั่งถ่ายคอนเทนต์ลง YouTube นะครับผม และเดี๋ยวดิวก็จะลงไปตรวจงานเล็กๆน้อยๆนะครับ แล้วก็จะมานั่งตัดวิดีโอลง YouTube ให้ทุกคนได้ดูกันนะครับผม ยังไงก็ตามดิวขอตัวไปก่อนแล้วดีกว่า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้กับ DewChatchai Channel ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ดิวลาไปก่อนนะครับผม แล้วก็ใครที่มีนิสัยเหมือนดิวนะครับ ชอบแวะซื้อนู่นซื้อนี่ก่อนจะไปโรงเรียนก่อนจะไปมหาวิทยาลัยหรือก่อนจะไปทำงานเนี่ย ก็พิมพ์แชร์คอมเมนต์มาได้เลยนะครับผมเดี๋ยวดิวจะเข้าไปตอบทุกคนเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ดิวลาไปก่อนแล้วครับบ๊ายบาย